สวัสดีครับ กลับมาอยู่ในเกม Battle Cat กับด่านไททันคลั่งนะ หรือ Crazy Titan Titan แปลว่าอะไรนะ ยักษ์ปะใช่ ยักษ์ ยักษ์คลั่ง โอเคครับ ด่านนี้ มีกี่ตัว 2 4 6 7 มีทั้งหมด 7 ตัว อะไรบ้างก็ไม่รู้แหละ ไปเริ่มกันเลย โอเคครับ เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนตัวละครนิดหน่อยแล้วกันนะ ผมเคยเห็นมาว่า Crazy Titan เนี่ยมันเป็นตัวเวฟมั้ง เพราะงั้นผมเอาปลาหมึกไปแล้วกันนะ แทนแคนแคน โอเคครับ ไปเริ่มกันเลย ไปพร้อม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  โอเค มาดูสิ กระลอก3ตัวเหรอ ปกติจะปล่อยแคนแคนไป เอาปลาหมึกไปแล้วกัน แต่ก็ตีตัวเดียวเหมือนกันเลยแบบ เอาใส่บอกไว้ช่วยแล้วกัน ไป พวกกอริลลาเหรอ ก็ ดูแบบ ไม่ค่อยเก่งเลย ว้ายไม่ใช่ดิ กดโดนยางลบอีกแล้ว กดเพื่อกดค้าง อ้าย โอเค เคลียร์มาไปละ ตอนนี้มีตังค์ถึง 7,000 เอามังกรไปแล้วกันนะ แล้วก็เอาผีไปด้วย ไหนๆก็มีเงินพอละ ต่อไปก็เก็บซื้อช็อกโกล่ากับ ไซบ็อก ไซบ็อกอะไรล่ะ ต้องบอกว่า Engineer ใช่ Engineer ไซบ็อกมันปล่อยได้เรื่อยๆอยู่แล้ว โอเค ทุบบ้านมัน แล้วเอาไอ้ตัวที่ซ่อนอยู่ออกมา โอเค มาละ รอยสักมันเท่จัดเลย มา ดูซิว่าจะเก่งไหม เอ้ย ชอบไปกดโดนไอ้ยางลบจริงๆเลย เพื่อไปกดค้างตลอดเลย มา ดูสิ โอเค เอาช็อกโกแลตไปด้วยไป ต่อย โอ้ รู้สึกจะต่อยแล้วผลักด้วยเหมือนตัวธรรมดา เพิ่มคือเวฟมาแล้วล่ะ ปัญหาคือเวฟมันนั่นแหละ โดนผีทุบไป แต่ผีไม่รับผมจากเวฟอยู่แล้ว ผมไม่รู้ว่าเวฟมันแรงหรือเปล่าดิ ต่อยไป แต่ไม่เป็นไร ผมมีปลาหมึกหยุดเวฟอยู่ แต่ตอนนี้ปลาหมึกเดินช้ามากเลย มันเด้งได้หนึ่งรอบ ตัวมันน่าจะบางกว่า ไอ้แทงมั้ง แทงน่าจะถึกสุดๆไปเลย ไป ติดเวฟมาดิ แต่เราปลาหมึกกันดู โอเค โดนตีฟรีไปซะ กระเด้งรอบที่2 ปล่อยผัก ปล่อยผัก อยากโดนเวฟอะ อยากโดนเวฟอะ <laughs> โอเค ไม่ต้องโดนเวฟก็ได้ ไป ลุมกระทืบมัน น่าจะไม่หนามากมั้ง เด้งรอบที่3ละ ถ้าเป็นแทงนี่ยังนานเลย โอเค บ้านมันก็ใกล้แตกนะ มาดูดิว่ามันกับบ้านเนี่ย อะไรจะแตกก่อนเนี่ย โดนมังกรผลักไปซะ เออ กระเด้งอีกรอบหนึ่งพวกมันยังไม่ตายรอบที่เท่าไหร่รอบที่5ป่ะหรือรอบที่4จำไม่ได้ละ เออทุบไป บ้านเลย200,000 200,000หรือ20,000นะอ่ะ200,000บ้านเลย200,000นะ ช็อกโกแลตยิง โดนไหมโดนบ้านเต็มเลย โอเคโดนมังกรภาคอีกเออ ตายยังจะตายได้ยังโดนผีทุบอีกโอเคมันไปละ บ้านเหลืออีกประมาณ60,000 50,000 40,000จบเคลียร์ แล้วก็จะปลดล็อก อาเคดอปมาละแล้วก็ได้อีก30กระป๋องแมว ปลดล็อกด่านวิตามินด้วยโอเคเดี๋ยวผมไปดูมันเลยแล้วกันนะ โอเคครับนี่คือแมวแทงครั้งที่เราเพิ่งได้มาตีเป็น area แล้วก็ตีเป็น wave ผมไม่ค่อยอยากอัพมันเท่าไหร่อ่ะคือ XP ผมไม่ค่อยพอเดี๋ยวต้องรอเก็บ XP ให้ได้เยอะๆก่อนโอเคครับงั้นคลิปนี้ขอจบแค่นี้แล้วกันไว้เจอคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ